แน่นอนว่าในช่วงโควิด 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนต้องเจอปัญหาหนักหมด คืออย่างพี่เปิดร้านเป็นร้านอาหารพอคิดว่าทำธุรกิจเนี่ยง่าย เปิดแล้วคนเห็นร้านก็เดินเข้า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เพราะว่าเดินไปไม่กี่ก้าวก็เจอร้านอาหาร และการแข่งขันเนี่ยสูงมาก ทั้งรสชาติ ทั้งสถานที่ ทั้งการถ่ายรูป คือเยอะไปหมด ลูกค้าเนี่ยเป็นครูของเราเลย พี่จะสมมุติว่าถ้าตัวเองเป็นลูกค้าเนี่ยพี่ต้องการอะไร พี่ก็จะทำแบบนั้น ในการต้อนรับในการดูแลในการใช้ Product คือทุกอย่างครบครบแล้วต้องปังดิ ก็จนทำให้ร้านผ่านไปได้ด้วยดี ร้านอาหารเนี่ยปีนี้เข้าปีที่ 8 แล้ว แต่ก็มีวิกฤตเกิดขึ้น คือคุณพ่อเสียกระทันหัน ไม่มีเวลาจะเศร้าจะโศกจะจม เพราะร้านเจอล็อกดาวน์ทันที มันเป็นครั้งแรกไปไม่ถูก เราเปิดร้านเพื่อให้คนเข้ามานั่งทาน ถ้าคนนั่งทานไม่ได้ ปัญหารุมเร้าทุกอย่าง ปัญหาการเงินก็ประสบ เพราะลูกน้องจำนวนเท่าเดิม มันมีแต่คำว่าคำถาม เราจะไปต่อยังไง แล้วน้องๆที่ดูแลอยู่จะเป็นยังไง เครียดหดหู่ คือทุกอารมณ์มาหมด เพราะว่าคำตอบทุกอย่างมันยังไม่มีอะไรชัดเจน แต่ว่าพี่โชคดีว่าเข้าวัดมาตั้งแต่เด็ก คือพอเราเข้าตั้งแต่เด็กเนี่ย เราจะไม่ได้รู้สึกว่าเราถูกบังคับ เพราะเหมือนผ้าขาว มันก็หล่อหลอมเราขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ได้เจอคำสอนของหลวงพ่อที่จริงๆหลวงพ่อพูดตลอดเวลาว่าบุญคือเบื้องหลังความสำเร็จ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น แหล่งพลังงานที่ดีที่สุดของใจอยู่ตรงศูนย์กลางกาย ทีเนี้ยก็ต้องถามว่าจะเชื่อมบุญยังไง ทานศีลภาวนาต้องมา ตอนที่เกิดวิกฤตครั้งแรก สิ่งนี้ทำให้พี่แบบใช้คำสอนมากๆเลยว่าต้องอยู่กับปัจจุบันจริงๆ กลับมาเป็นตัวเองให้เร็วที่สุด มันต้องทำยังไงก็ได้ให้ใจเรามีพลังมากที่สุด แต่จะกลับยังไงสวดมนต์ เพราะพี่รู้ตัวว่าพี่ชอบสวดมนต์ พี่สวดธรรมจักรทุกวันไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียว ใช้อารมณ์ของการที่เคยสวดที่วัดมาใช้ที่บ้านโหสิ่งนี้คือแบบมีค่าสุดๆ เวลาสวดนะเราจะทบทวนคำสอนในบทธรรมจักรด้วย สิ่งที่เราทำเป็นอะไรสัมมาอาชีพทำให้ดีที่สุดทำให้เต็มที่ใช้ความเพียรให้เต็มที่ใช้ปัญญา และอย่างหนึ่งก็คือบุญอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ สุดท้ายปัญญาเกิด อย่าลืมว่าเราอยู่ในยุคที่มันมีเทคโนโลยี แล้วพี่เองก็ต้อง work from home พี่ต้องการอะไรจากร้าน พี่เอาตัวเองไปเป็นลูกค้า พี่ก็ทำการบ้านตรงนี้ จัดเซตอาหาร โปรโมชั่น อาหาร ถ่ายรูปทุกเช้าว่าพี่มาดูแลทุกเช้าเอง ดูแล packaging ดูแลความเรียบร้อย ความสะอาด แล้วพี่ก็โชคดีว่ามีกัลยาณมิตรมากๆ พี่มีน้องๆ รวมถึงพี่ๆไรเดอร์ที่เป็นพี่วินนะคะ เขาขี่ให้ร้านพี่ตลอดมารวมทีมกัน ทุกคนเนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิ ไม่น่าเชื่อทุกคนไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ เราใช้วิกฤตตรงนี้เป็นโอกาสในการเข้าหาลูกค้าแล้วพี่ไม่คิดค่าส่ง พี่ใช้คำว่าถึงเวลานี้ให้ทางพี่ได้ดูแลลูกค้าบ้าง พี่ยึดหลักเลยหลวงพ่อเคยสอนว่าใส่บาตรหรือยัง เพราะเราทำธุรกิจอาหาร พี่ใส่บาตรทุกเช้า พี่ทำอาหารเหมือนนั่งทานที่ร้าน มอบให้แพทย์พยาบาล รวมถึงพี่ประกาศในเพจด้วยว่าถ้าชุมชนไหนต้องการความช่วยเหลือจากร้านพี่ ถ้าพี่สามารถดูแลจัดสรรได้พี่ทำให้ก็มี พี่ก็ไปที่ชุมชน เราก็แบบมีทั้งให้ เพราะครั้งหนึ่งลูกค้ามาหาเราอ่ะเขาให้เรา วันนี้ถึงเวลาที่เราจะให้เขา เราขาดทุนไหม พี่ใช้คำว่าเราได้กำไรน้อย แต่เราอิ่มใจทำอย่างเงี้ยทุกวัน ลูกค้า feedback กลับมาดีมาก ใช้คำว่ายอดไม่ตกเลย บางวันยอดมากกว่าเปิดนั่งทานด้วย พอร้านได้เปิดหลังจากรอบ3เนี่ยพี่ได้ลูกค้าใหม่กลับมามหาศาลเลย เพราะว่าเขาได้ชิมอาหารเราแล้ว จะว่าเคล็ดลับหรอจริงๆมันไม่ใช่เคล็ดลับนะมันเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วเราต้องทำให้ใจเราอ่ะมีพลังให้ได้ใจเราห้ามอ่อนแอแต่เราเป็นมนุษย์มันก็มีช่วงเวลาท้อบ้างอะไรบ้างคือพี่จะบอกตัวเองว่าบทบาทของการเป็นเจ้าของร้านอ่ะมันเป็นแป๊บเดียวมันเป็นชั่วคราวมันเป็นสิ่งที่แบบการประกอบอาชีพเท่านั้นเพราะฉะนั้นในเวลากลางวันพี่ทำสิ่งเนี้ยให้เต็มที่กลางคืนทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งไม่ว่าจะทำงานหนักนอนตีสองตีสามบางทีถึงบ้านล้ามากก็ต้องเข้าห้องพระสวดธรรมจักรนั่งสมาธิพี่ไม่เคยขาดเลยแม้แต่วันเดียวพี่มีความรู้สึกว่าพี่ควรใช้เวลาเพื่อตัวเองบ้างเพื่อฟื้นฟูจิตใจให้ตัวเองมีพลังเพื่อวันพรุ่งนี้เพราะว่าคำสอนหลวงพ่อเนี่ยติดอยู่ในใจเลยนะคะติดอยู่ในสมองเลยว่าทรัพย์อะเป็นของกลางใครดวงบุญใหญ่ดึงดูดทรัพย์ได้แล้วโควิดทั้งสองรอบอ่ะพี่ผ่านมาแล้วอ่ะแล้วเวลาทุกข์ปั๊บพี่คิดถึงประโยคนี้ตลอดเพราะฉะนั้นพี่จะขยายดวงบุญเท่ากับว่าเราขยายความสุขออกไปด้วยแล้วเราก็จะได้ดึงดูดความสุขพลังงานบวกกลับมาหาเราเช่นกันแล้วทรัพย์เป็นของกลางแล้วพี่เชื่อว่าพี่ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ดึงดูดทรัพย์นั้นเหมือนกัน